เดี๋ยวก็ล้มหรอก โอ้ยนอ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 
เดี๋ยวตาตา one, two, three.
เนี่ยแล้วนี่จะมีคนมาดูหมาม้าไหมเนี่ย ไอวินนี่สวัสดีจ้าในหัวสวัสดีจ้า <laughs> ดารัตสวัสดีนะ สวัสดี <laughs> จักโมงแล้ว สิบเอ็ดโมงสามสิบห้านาที สวัสดีจ้าในหัว มาเด้อมาเด้อ แกงอ่อมวะสัน แกงอ่อมไก่ ฝากแม่ย่าให้ซื้อผักชีลาวมา พากันบ่ฮู้จักผักชีลาวทุกคน เขากลัวไม่เขากลัวไม่แน่ใจอะนะ อืม เขาบ่แน่ใจ เขาก็เลยแบบว่า ขอเบิ่งรูปว่าซั้นว่าเป็นจั่งใด บัดนี้พอไปฮอดบ่ได้ซื้อมา อืม ไม่ได้ซื้อมา รอปลาเผาก่อนกำลังเผาปลาช่อน โอ้ย ไปหาอะไรมาแต่ไสอีก เกินไป มื้อใดมื้อใดนี่หาแต่แนวกินเนาะ อ้ายวินนี่ หาแต่แนวกิน อิหยังอีกนั่นน่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว no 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 เอามานี่มามาเปิดให้มานี่มามาเปิดให้น้องปอยปอยตามมาทางนี้มาทางนี้ ลูกสาวก็บ่อยู่ เออ ทุกคน สุดท้ายได้แกงอ่อมไก่ที่เป็นแบบว่า เน้นข้าวคั่ว เออ เน้นข้าวคั่วแล้วก็ เอ้า เน้นข้าวคั่วเอาแล้วใส่ใส่หัวหอม เออ ใส่ใบใบอะหยังก็ต้นหอมแหมทุกคน แล้วก็ใส่พริกแห้ง แล้วก็เอากะหล่ำปี มันเป็นเหมือนผักดองทุกคน เออ นั่นแหละกะหล่ำปีดองของบ้านเขาอะนะ มาใส่ ก็แซ่บอยู่เดะล่ะ ได้รสชาติอยู่ ไม่เปิดรูปให้ดู นี่ไง ฉ่ำๆเลยมามามา นี่แหละ ล้นๆ ผักไม่ค่อยมี ผักชีลาวไม่ค่อยมี ไปนาจักสิเฮ็ดหยังข้าวอ้อยก็เฮ็ดเบิดแล้ว รอเก็บเกี่ยวนั่นล่ะนั่นล่ะ แนวได้เงิน แนวได้เงินอ้าย อืม แล้วก็หาปลาข่อไป หาหนู ไปซื้อมาติ มาเด้อมาเด้อกินนำกัน ผักดองบ้านเขาน่ะที่เป็นกะหล่ำปีนะอืม มันเป็นกะหล่ำปีมันเหมือนคือจั่งผักเสี้ยนบ้านเราอะนะทุกคน แต่ว่ามันแซ่บกว่า มันเขาจะทำได้เปรี้ยวกว่านะคะ เออนี่แหละ ก็เลยเอามาใส่อ่อมไก่แหน่จักหน่อยว่าซั้น มันก็เหมือนอ่อมไก่อยู่นะ รสชาติ เพียงแค่มันขาดไอ้ใบหยังก่อน ผักชีลาวเฉยๆนะ อืม ที่อยากได้เพราะว่ามันจะได้รสชาติทุกคนจ้า ทุกคนมาเด้อกินอ่อมไก่นำกันจ้า มาเด้อ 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 อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ตอนนี้เรามีเรื่องเล่าอีกแล้ว ไฮไฮไฮ ผู้บ่าวมาได้ใส่อีกแล้ว เอลิส ถามเมลิสสิหาย ไม่สบายหายหรือยัง เมลิสนะ เมลิสไม่สบายหายหรือยังเอ่ย อ่อมไก่ทุกคน อ่อมไก่ใส่กะหล่ำปีดอง <laughs> โอ้ นี่จ้านะคะทุกคน ผู้ใดบ่ฮู้จักอ่อมไก่แน่ ถ้าเป็นคนภาคกลางโดยโดยแท้อาจจะไม่รู้จักก็ได้นะ ว่าอ่อมไก่เป็นแบบไหน อืม แต่ถ้าเป็นไทยบ้านเราก็จะรู้จักอยู่ดอกอ่อมไก่ ว่าจะทำไปคุยไปทุกคน ตอนแรกอะนะ ว่าสิแบบว่าเฮ็ดไปไลฟ์สดไป สวัสดีน้องทัศน์สุเมธทองคำ ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ สวัสดีพี่ศักดิ์สินจ้า สวัสดีนะคะ แม่ย่าเข้าครัวพอดี อืม ไปจ่ายตลาดมา เราไปจ่ายตลาดมา จักโมงอันนี้สิบเอ็ดโมง เราก็เฮ็ดกับข้าวต่อก็เลยแบบว่าเออ รีบทำกับข้าวแล้วก็มานั่งไลฟ์ตรงนี้ดีกว่า มาอ้าย อ่อมไก่ใส่กะหล่ำปีดอง กะหล่ำปีดองบ้านเขาก็เหมือนผักเสี้ยนบ้านเฮานะ อืม ถ้าเปรียบเทียบ อืม สดน้ำฮ้อนๆ กับบรรยากาศสี่องศา เมื่อเช้านี้นะคะ แล้วก็บรรยากาศแดดออก บรรยากาศแดดออกจ้า อยู่นี่แดดจะออกตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงนะทุกคน นู่นไปยันบ่ายสองนู่นแหละ พอสามสี่ห้าโมงก็เริ่ม แดดเริ่มไม่มีนะคะ แล้วก็หนาว กลางคืนก็ แต่ก่อนจะติดลบนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยติดเท่าไหร่ อืม ขอบพระคุณหลายๆ มากินข้าวนำกันครับผม ทำอ่อมไก่ ต้องเน้นข้าวคั่ว ต้องตุ๋นข้าวคั่วให้มันนานๆทุกคน มันจังสิหอม อืม นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ฉันที่ฉันทำอ่อมไก่กินนะ <chuckles> เพราะว่าการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วสมัยสิบแปดสิบเก้าไปทำงานอยู่เซ็นทรัลพระรามสอง อยู่ท็อปพระรามสองนั่นแหละแล้วมันจะมีหลังห้างมันจะมีแบบว่าเวลาพักเบรกจะมีร้านอาหารอีสานอะไรอย่างนี้ทุกคนอืมนั่นแหละ ก็ไปนั่งกินโอ้โหอ่อมไก่ทุกคนอร่อยมากเขาทำได้แบบ จนทุกวันนี้ไปกินที่ไหนก็ไม่อร่อยเท่าตรงหลังเซ็นทรัลพระรามสอง ไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังอยู่ไหมเพราะมันก็หลาย ตอนนั้นฉันอายุเท่าไหร่สิบ สิบประมาณไม่เกินยี่สิบสามอ่ะสิบเก้ายี่สิบมั้งช่วงนั้นอ่ะตอนนี้ฉันอายุสามสิบหกแล้วโอ้หลายปีผ่านมาแกอยู่หรือเปล่าเถอะตอนเนี้ย อืม แค่มาเซฟแฮม นี่ก็พยายามทำรสชาติให้มันใกล้เคียงเขารู้แต่ว่า เขาตุ๋นอั่นข้าวคั่วนะ ให้มันนานๆให้ข้าวคั่วมันแตก แตกเป็นข้าวนะทุกคนจ๋าอืมนั่นแหละ เดี๋ยว เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนเราจะมีเรื่องเล่าทุกคนมีเรื่องเล่า เราไปหาเรื่องสาระมามาคุยกับทุกคนแล้วนะเดี๋ยวนี้ <chuckles> อืม หาแนวสาระมาคุยนำทุกคนเลยเด้อเดี๋ยวเนี่ยเด้อ เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก่อนนะคะ แล้วเราจะเข้าสู่โหมดความรู้กัน Spicy no Those are spicy เนี่ยรส เล่าเลยดีกว่าคนเล่าเล่าเลยเล่าเลยนะ ว่าอืมใครได้ใครได้ดูอ่ออะไรนะ ใครได้ดูข่าวที่เป็นอุยกูร์เหรอใช่ไหม อืมอืมอุยกูร์นะคะทุกคน ก็เลยสงสัยอะนะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าอุยกูร์หมายถึงอะไรอะนะทุกคน ก็เลยสงสัย เพราะว่าเห็น เห็นในตอตอมันเยอะนะคะอืม เพราะว่ามันกำลังเป็นข่าวดังในตอนนี้นะคะอืม อุยกูร์ ก็เลยไป search อินเทอร์เน็ตมาดูนะคะทุกคนเราก็จะได้รู้เราก็จะได้รู้พร้อมๆกันนี่แหละ อืม คนน้อยแหม บ่มีผู้ใดมาฟังเราดอกมื้อนี้ น้อยอีหลี แต่อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะทุกคนนะ โอ้ยกูจะสู้ทักษะอืมแว่แท็บเล็ตเปิดแท็บเล็ตกู อันนั้นมันก็ไปล็อกสิ <coughs> แซ่บนี่ เราก็เลยไปอ่านประวัติอุยกูร์มาทุกคน เราก็เลยได้รู้ว่า อ๋อ อุยกูร์ก็คือชนเผ่าชนหนึ่งนะคะ อืม ชนเผ่าชนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในประเทศจีนนั่นแหละทุกคน ในเมืองเซียงจินหรืออะไรสักอย่างนะคะทุกคนนั่นแหละ อืม ที่ที่ไม่ใช่เชื้อชาติ เอ่อ เซินเจิ้นที่ไม่เอ่อไม่ใช่เซินเจิ้น เออ นั่นแหละที่ไม่ใช่เชื้อชาติจีนนะคะทุกคน แต่เป็นอุยกูร์นะคะ อืม เขาปกครองกันเองนะคะทุกคน ถ้าเปรียบเหมือนบ้านเราก็เป็นเหมือนพวกอะไรนะ ที่เขาอยู่ตามชายแดนที่เขาปกครองกันเองอะนะคะ ประมาณนั้นแหละ อืม ที่เราไปอ่านมานะ แล้วทีนี้เขาปกครองกันเองใช่ไหม คือเขาก็ คือรัฐบาลจีนนะเขาก็ไม่ชอบอยู่แล้วทุกคน เห็นเขาว่ามานะ เพราะว่าอุยกูร์อุยกูร์เขาก็จะตั้ง ตั้ง ตั้งต้นแบบว่า เอ่อ ปกครองตัวเองแล้วหนึ่ง แล้วก็จะแบ่งแยกดินแดนนะคะ แบ่งแยกดินแดน แล้วก็อะไรนะ ที่เขาว่ากันอะ สร้างความไม่ปลอดภัยให้กับ อ่า ชาวชนจีนจังซี้นะทุกคน อืม นั่นแหละ คนจีนก็เลยไม่ชอบ เขาต้องกำจัดนะทุกคน คุณจเรสวัสดีจ้า สวัสดีนะคะ เขาก็เลยแบบว่าต้องปฏิวัตินะคะ ต้องปฏิวัติชาวอุยกูร์ อืม นั่นแหละ เพราะว่ามันไม่เป็นความ เขาเรียกว่าอะไรนะ ชาวอุยกูร์ไม่ปลอดภัยสำหรับชาวจีนประมาณนี้นะคะทุกคน แล้วทีนี้เขาก็ต่อต้านกันเยอะนะคะ ชาวจีนเขาต่อต้าน แต่ก็มีหลายๆเขาเรียกว่านะหลายองค์กรเหรอ ที่มองว่า ที่มองว่าจีนน่ะ เอ่อ ไร้มนุษยธรรมนะคะ อืม มองว่าจีนไร้มนุษยธรรม แล้วก็ล่วงล้ำ เขาเรียกว่าอะไรนะ เสรีภาพ อืม ล่วงล้ำพวกเสรีภาพของชาวอุยกูร์ประมาณนี้นะคะทุกคน นั่นแหละ อืม <coughs> แล้วทีนี้ มันก็มีชาวอุยกูร์ใช่ไหมทุกคนที่เขาลักลอบเข้าไทยแล้วโดนจับไว้ที่ไทยอ่ะ ผ่านมาสิบเอ็ดปีใช่ไหมอืมผ่านมาสิบเอ็ดปีแล้วแหละ แล้วพอมาวันเมื่อวานเหรอที่เขาที่ที่ที่มันออกข่าวว่าเขาปล่อยชาวอุยกูร์ไปให้ประเทศจีนนะคะทุกคนอืมละ อืม เขาก็เลยว่าให้คนไทยอะเนาะ ว่าให้ประเทศไทยว่าแบบว่าไร้มนุษยธรรมเหมือนส่งคนจีนไปตายในประเทศตัวเอง เอ้ยเหมือนส่งจีนไปไปไปตายในประเทศจีน ให้คนจีนฆ่าจังซี้นะเพราะว่า เขาเขาก็ลือกันมาว่าคนจีนอ่ะอืมประเทศจีนเขาเขาฆ่าอุยกูร์เขาคือเขาจะฆ่าแบบล้างเผ่าพันธุ์ไม่ให้เหลือสิ้นไม่ให้เหลือไม่ให้เหลือสิ้นเหลือซากทุกคนอืม เพราะว่ามันเป็นภัยต่อบ้านเมือง เขาอะไรประมาณนี้นะคะ อืม ไทยก็เลยโดนแบบว่าโดนประณามอะนะคะทุกคนว่าแบบว่าไร้มนุษยธรรมส่งอุยกูร์ไป ไปไปตายอะไรประมาณนี้นะคะเออนั่นแหละ พี่วัฒนาสวัสดีจ้า อ่อมไก่จ้ะอ้ายอ่อมไก่ อ่อมไก่แซ่บๆแต่ยังกินข้าวเนาะทางผุ่นเนาะ นั่นแหละทุกคน กำลังเว้าฮอดอุยกูร์อยู่อ้าย เมื่อคืนนี่ในเมื่อคืนในในตอตออ่ะมันเยอะเกินไงมันเยอะเยอะเปิดไปทางไหนก็เจอก็เลย ก็เลยอยากรู้อยากเห็นนะนะก็เลยไปอ่านมา พอได้เอามาเว้า นำหมู่นำพวก <chuckles> นั่นแหละ แล้วทีนี้ รัฐบาลไทยเขาก็บอกว่า มันเป็นความประสงค์ของอุยกูร์ที่ว่าเขาอยากไป ไปไปประเทศจีนกลับไปเมืองเมืองเมืองเจ้าของคือเก่าอะนะเออ แต่ทีนี้มันก็มีคนออกมาพูดว่า คนอุยกูร์เขาไม่ได้อยากกลับประเทศจีนของเขาหรอกแต่ว่า เหมือนเราอะเหมือนเหมือนไทยอะอยากส่งกลับอะไรประมาณนี้นะคะอืมเหมือนโดนบังคับให้ส่งกลับอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วก็มีคน แล้วก็มีคนมาพูดอีกว่า ตอนแรกก็จะส่งให้ตุรกีตุรกีมาขอรับแล้วทำไมถึงไม่ให้ ทำไมถึงไม่ให้ตุรกีไปใช่ไหมคะ ประมาณนี้แหละอืม แม่นยังอี <chuckles> ยังว่าเอาไปเว้ากันแหม่ว่าบ่ได้เว้านำกันติ อืม แล้วทีนี้ก็เลยเป็นแบบว่า โอ๊ยกินข้าวไปเว้าไป ก็มีคนออกมา มา มา มาโต้นะทุกคนว่า จริง ๆ แล้วอะ อุยกูร์เขาไม่ได้อยากกลับประเทศจีนหรอก แต่ว่าคนไทยนี่แหละนะคะ ส่งกลับอะไรประมาณนี้นะคะ อืม แล้วก็เขาก็บอกว่าจริง ๆอะก่อนหน้านี้ก็มีตุรกีนะมาขอรับคนจีนไป แต่ว่า เอ๊ย อุยกูร์ไป แต่ทำไมเขาถึง ไทยถึงไม่ให้ใช่ไหมคะ อืม ไทย ทำไมไทยถึงไม่ให้ แล้วก็มีคนออกมาโต้อีกว่า รอบแรกอะที่ตุรกีมาขอ ขออุยกูร์ไปใช่ไหมคะทุกคน หนึ่งร้อย คนน่ะ ก็คือเขาให้ไปแล้ว ให้ไปแล้วนะคะ แต่พอมารอบนี้อะ พอเราเสนอให้ ให้ประเทศไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็คือไม่มีใครอยากเอาไง เพราะว่าเขาก็เป็นห่วงเรื่องความมั่นคงของประเทศเขา แล้วเขาก็ไม่อยากเอาไปเป็นภาระของประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ พูดถึง ก็เลยไม่มีใครที่เอาค่ะ ก็เลยไม่มีใครเอา เห็นเขาว่าอย่างงี้นะคะ แล้วทีนี้ ก็คิดว่าคนไทยกับไทยกับจีนก็คงจะประสานงานกันนั่นแหละทุกคน แล้วมันก็มีจดหมายร่อนมาใช่ไหม จดหมายร่อนมาว่าขอ ขอชาวอุยกูร์อะกลับประเทศเขาอะไรอย่างเงี้ย รัฐบาลไทยก็เลยส่งให้อะไรอย่างเงี้ย อืม ส่ง ส่งชาวอุยกูร์ไปให้รัฐบาล อ่า คนจีนทุกคน อืม นั่นแหละ เขาก็เลยถกเถียงกัน ประมาณนี้นะคะ แล้วชาวอุยกูร์ประมาณร้อยกว่าคนหรือสี่สิบคนอะไรได้สักอย่างนี่แหละทุกคน เขาคือโดนขังอยู่ในประเทศไทยอ่ะเป็นสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ ไม่ ไม่เห็นฟ้า ไม่เห็น ไม่เห็นดิน ไม่เห็นตะวันอะไรประมาณนี้แหละ เออ แล้วก็อยู่กับโรคอยู่กับภัย อืม ใช่ๆ อยู่กับโรคอยู่กับภัยอะไรประมาณนี้เนาะพี่มินนี่ ก็เลยแตกเป็นสองฝ่ายว่าส่งเขาไป ส่งเขาไปอัน ให้ ให้ตายอยู่บ้านอันประเทศจีนจั่งซั้นจั่งซี้ นั่นแหละ มันก็ทำยังไงได้เนาะ มันก็ต้องตัดปัญหานะบางที เออ มันก็มีสองอัน สอง สอง สองมุมอะนะ สองมุม บางคนก็ไม่เห็นด้วย บางคนก็เห็นด้วย อืม บางทีเอาทิ้งไว้มันก็เป็นปัญหา มันเป็นปัญหาของ ของบ้านของเมืองจริงๆแหละพูดถึง อืม สวัสดีพี่ตุ๊กตาจ้า สวัสดีนะคะ กินอ่อมไก่พี่ตุ๊กตา วันนี้อ่อมไก่แซ่บๆ อือ แต่ล่าสุดที่เขาเห็นไปเขาก็ยังไม่เห็นคนจีนเขาเอาไปทำอะไรนะ อืม ที่เขา ที่เขาถ่ายทอดให้ดูอะ เห็นแต่เขาเอาเบื้องหน้านะทุกคน แต่เบื้องหลังเราก็ไม่รู้ไง เห็น เห็นเขาแบบว่า อ่า ถ่ายรูปที่เป็นแบบว่าต้อนรับครอบครัว ยินดีต้อนรับครอบครัวกลับสู่บ้านสู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชาวอุยกูร์ อืม แล้ว แล้วข่าวต่อมาก็คือ เขาก็ว่านะทักษิณน่ะ ทอซอ อืม สวัสดีค่ะพี่ตุ๊ก จากพี่ตุ๊กตานะครับ <chuckles> สวัสดีพี่ตุ๊ก จากพี่วินนี่นะครับผม แล้วทีนี้เขาก็ว่าทอซอนะ ทอซอโทรไปหา โทรไปหาทรัมป์ โทรหาทรัมป์ใช่ไหม ทรัมป์ก็เลยบอกว่า โอ้ ฉันไม่สนใจ ฉันไม่ซีเรียสหรอก ฉันไม่เคยสนใจอุยกูร์ เพราะว่าฉันก็เพิ่งจะ ฉันก็เพิ่งจะเนรเทศคนออกจากประเทศ จากประเทศฉันเหมือนกันอะไรประมาณนี้นะคะทุกคน เออ นั่นแหละ อืม แต่ทีนี้ก็เป็นกลายเป็นว่า ไทยมาเถียงกันเอง แล้วก็เขาก็จะมีอะไรนะ ประเทศญี่ปุ่นเนาะ ประเทศญี่ปุ่นเขาก็แบบว่า เขากลัวมันจะเกิดการจลาจลขึ้น กลัวจะเกิดนู่นนี่นั่นขึ้นใช่ไหม เขาก็ เขาก็เตือน เขาก็เตือนคนญี่ปุ่นใน ในเมืองไทยอะนะว่าอย่าไปที่ที่มันแบบ หอยพี่ตัวเดียว <chuckles> พี่ตุ๊กมีหอยสาวปลาขอพี่ตุ๊กเลยตั้งเยอะ คืออะไรอ่ะ <chuckles> อืม <chuckles> แล้วทีนี้เขาก็บอกว่า ไม่ให้ชาวญี่ปุ่นอ่ะ ไปในตรงที่ที่มันแบบว่า เอ้ยเรื่อยๆๆๆคน คนพลุกพล่านในเมืองในอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เออ เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวจะเกิดการจลาจล เดี๋ยวจะเกิดการนั่นการนี่อะทุกคน นั่นแหละ ที่ไปฟังมาชาวอุยกูร์ไปฟังมานี่แหละทุกคนจ๋าซ้ำนี่แหละ
อืม
ในส่วนตัวนะ ส่วนตัวก็คิดว่ายังไงอะไม่รู้เหมือนกันนะ เห็นใจเขาอยู่ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราวันหนึ่งเราเป็นผู้นำประเทศเนาะ มันก็ต้องตัดบางอย่างออกไปนั่นแหละถูกแล้ว พี่เป็นหนี้รักไหม แกไปเก็บหอยแครงมาได้ตั้งเยอะอะจริงเหรอป๊าด อืม พี่ตุ๊ก แนวกิ่งผู้ชายค่ะ มาอยู่นี่ความ ความฝันใหม่ ความฝันใหม่ของหนูก็คือ ไปเก็บหอยแครง หอยแครง หอยนางรม โอ้ย เก็บกุ้ง ไปหาเก็บกุ้ง เก็บหอยแครง หอยนางรม ความฝันใหม่ของหนู เป็นตาสะออนเนาะ ฝั่งทางนู้นเขามีเยอะนะ เอาก็ได้หัว <chuckles> ก็ได้หัว เขาหยอกบอก เขาหยอกหรือว่าจังไหนนี่นี่ เดี๋ยวเถอะ แห้งตามมาท่านอยู่ วินนี่กลับบ้าน เพิ่งจะสิบเอ็ดโมงเองทุกคน กินหมดแล้วมั้งพี่ตุ๊ก พูดถึงเรื่องหอย ก็ไม่ได้กินหอยนานแล้ว กินตอนกลับไทยก็กินตำหอยแครงเฉยๆอืม พี่วินนี่ คุยกับน้องจเลหน่อยนะ น้องจเลเป็นอนอัวแล้วอะ รักรักนั่นไงนั่นไงพี่วินนี่บอกรักแล้วน้องจเลไม่ไม่พวกเราหยอกเล่น วินนี่ วินนี่แฟนพี่จ้าจเล เออ อันนี้ของแท้นะ ของแท้นะเนี่ย ของแท้นะจเลนะ พี่ตุ๊กตาเป็นแฟนพี่วินนี่นะ น้องจเลนะ ระวังนะ เบื้องอย่างเอลิซา Let me go เดี๋ยวกินข้าวเสร็จเราไป <laughs> เราไปหาอัดอันนั้นกันไหม เราไปหาอัดติ๊กเอ่อไปหาอัดช็อตกันไหมอืมมาม่าวันนี้มาม่าแต่งหน้าแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปหาเล่นช็อตกัน <laughs> สิพาลูกสาวเล่นช็อตก่อนวันนี้ ไม่ฉันพิมพ์มีพี่วินนี่
Ona bosa, Božičko zlati. Eliska. Daš ti hore nožky. Co nemaš ponožky?
สิไปแล้วเด้อเนี่ย สิไปแล้วเด้อทุกคนเด้อ อืมเขามีคนใดเบิ่งมือข่อยงามก็มาพากันเบิ่งเนาะ อืม มือข่อยบ่งามน่ะ พากันมาว่าซั่น มื้อใดอั่น มื้อใดบ่ล้างหน้าแปรงฟันนี่มาดีดี <laughs> มื้อใดฉัน มื้อใดฉัน อั่น พอได้ทาแป้งทาหยังแหน่ เอ้ย ทารองพื้นทาหยังแหน่ เซาคนหายเบิด เพราะว่าเราสวยเลือกได้ อืม <laughs> เนาะพี่ตุ๊กตา ยังว่า วันไหนหนูอะไม่ล้างหน้าแปรงฟันหนูมานั่งไลฟ์นี่คนมาดูดีดีดีเดะ คันมื้อใดแบบว่า แต่งหน้าแหน่จักหน่อยทารองผอกรองพื้นมาแหน่พอแบบได้เบิ่งได้จั่งซี้ คนหายเบิด อืม เป็นตาถอดเสื้อไลฟ์สดแท้ <laughs> ไปแล้วนะทุกคนนะ ขอตัวไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามา เอ่อ กดไลค์ กดติดตามเด้อ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันนะคะ ไปก่อนเด้อพี่ตุ๊กตา น่ากลัว น่ากลัวน้องเจเลน่ากลัวใช่ไหม ไปก่อนน้องเจเล ไปก่อนพี่วินนี่ ไปก่อนพี่ตุ๊กตานะคะ เจอกันใหม่คลิป คลิปต่อไปเด้อ บ๊ายบาย